ขอโทษ เยเลี้ยง ไม่ได้ตั้งนะเอา
มันสิมาเอาตอนไหน
สิเลยมาก็สิเมียบ้านเลยจังซี่แหม
มาเก็บ
มาตะบันน้องแต่ พุทโธธัมโมสังโฆ อาริงาโต โกเซมัต อันนี้ไปตั้งก่อน อย่าเลี้ยนเอ้ยน้องขออภัย4 โมงเช้า9 นาฬิกา
มันสิมาเอาไปส่ง
มาส่งมาเอาเองเอกสิเลยไปกรุงเทพข่อยก็เวิร์นแล้วเย่ดอกข่อยเอิ้นตาป้าป้าล่ะ แล้วสิเอาจัก10 โลจะได้ไปฝากพี่น้อง อัน เอาเด้อด่วนมาลืมบ่แม่นด่วนสั่งไว้ลืม มาแต่เหินเมิน สิเอา10 โลไปฝากพี่น้องทั้งพุ่นไปอยู่พุ่นก็มีพี่น้องทั้งพุ่น สอง จ้าเด้อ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  อ๋อคุณเอาแล้วไปพี่น้องไปขายหมากกระทันกัน มาเด้อทุกคนมากินหมากกระทันกัน ไลฟ์แบบนี้เลยเอาตรงนี้เลย ถ้าอยู่ตรงนี้ก็จะใกล้ไปเนาะ ประมาณนี้เนาะ ขายหมากกระทันเด้อทุกคน 35 40นี่ขึ้นโต๊ะ40ออเดอร์30โล สั่งออเดอร์มาสวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าบ้านแม่โบต้า Family นะ